เมื่อชายหนุ่มชาวโตเกียวจากประเทศญี่ปุ่นเกิดไอเดียสุดพิสดารด้วยการฉลองวันเกิดครบรอบ 22 ปีด้วยเมนูสุดล้ำที่ทำมาจากปิกาจู แถมยังเสนอขายในราคาสูงถึง 100,000 เยนหรือ 30,000 บาทกันเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ So Weird โคตรแปลก EP 1 มาพบกับทุกคนในตอนที่มีชื่อว่า เมนูสุดพิสดารกับอาหารมื้อค่ำที่ทำมาจากจู เมื่อชายหนุ่มชาวโตเกียวจากประเทศญี่ปุ่นเกิดไอเดียสุดพิสดารด้วยการฉลองวันเกิดครบรอบ 22 ปีด้วยเมนูสุดล้ำที่ทำมาจากปิกาจู ใช่ คุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ปิกาจู จู ไอจอน เจี๊ยว หรือว่าเจ้าโลกของเขานั่นแหละค่ะ ที่สำคัญคือเขาไม่ได้ทำกินคนเดียวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาทำให้กับแขกที่มาร่วมงานวันเกิดกิน แต่ช้าก่อน อย่าคิดว่าเขาบังคับฝืนใจให้ใครต้องกินนะคะ เนื่องจากว่าด้วยความที่กระจูมันเล็ก หมายถึงว่าชิ้นส่วนมันมีขนาดเล็กนะคะ จึงมีแขกที่ได้รับคัดเลือกเพียง 5 ท่านเท่านั้น ที่จะได้รับประทานอาหารเมนูสุดพิสดาร Unlimited นี้ อีกอย่างนอกจากพวกเขาจะสมัครใจกินเองแล้วนั้น ที่สำคัญคือมันไม่ได้กินฟรีนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแขกที่จะกินนั้นจะต้องจ่ายเงินมากถึง 100,000 เยน หรือว่าประมาณ 30,000 บาทกันเลยนะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ฟังแล้วรู้สึกอิจฉาท่านผู้โชคดีเหล่านั้นกันขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะ ก่อนที่เราจะน้ำลายสอไปมากกว่านี้นะคะ เราไปทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ Mao Sukiyaha หรือว่าเรียกสั้นๆว่ามาโอะนะคะ เกิดวันที่ 31 มีนาคม ปี 2533 นะคะ มาโอะเขาเป็นนักวาดการ์ตูน เป็นจิตรกร แล้วก็เป็นนักวาดภาพประกอบอาศัยอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาโอะเนี่ยเขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างเล็กนะคะ ที่นิยามตัวเองว่าเป็นบุคคลที่ไร้เพศนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้อยากเป็นทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง เขาเกลียดเรื่องความรักนะคะ แล้วก็เรื่องเซ็กส์ เนื่องจากว่าในอดีตนะคะ เขาเคยมีบุคคลใกล้ชิดนะคะ ที่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยมีความกลัวแล้วก็มีความเกลียดในเรื่องของความสัมพันธ์มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องจ้อนน้อยที่มาโอะมีอยู่นะคะ จึงไม่ได้โดนใช้งานแต่อย่างใดนะคะ มาโอะเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าในเมื่อไอ้เจ้าจ้อนเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ งั้นก็ตัดมันออกไปเลยแล้วกัน
Shut the fuck up, you cunt!
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามาโอะเนี่ยเขาไปเอาความคิดเหล่านี้มาจากไหนหรือว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้นะคะ แต่ว่าในวันที่ 8 เมษายน 2555 Mao Sukiyaha ก็ได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์นะคะ โดยบอกว่าได้โปรดรีทวีตผมอยากจะขายอาหารที่ทำมาจากอวัยวะเพศของผม ทั้งตัวอวัยวะเพศที่เป็นดุ้นแล้วก็อัณฑะรวมถึงถุงอัณฑะด้วย โดยที่อาหารนี้จะขายให้คุณในราคา 100,000 เยน ผมจะเตรียมแล้วก็ ทำการปรุงอาหารด้วยตัวของผมเองตามคำขอของคุณในสถานที่ที่ผมเลือก เมื่อเขาได้ทำการทวิตข้อความนะคะ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้คนอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะคะ โดยที่ผู้คนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเขาคงจะพูดเล่น หรือว่าสร้างกระแสในโลกอินเทอร์เน็ตขำๆไปวันๆตามภาษาวัยรุ่นไปอย่างนั้นเองแหละ คงไม่คิดว่าจะมีใครทำอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ที่ไหนได้ ด้วยความที่มาโอะเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้อยู่เพศไหนนะคะ เขาเรียกตัวเองว่าเป็นคนไร้เพศ ดังนั้นเขาก็เลยมีแผนที่จะตัดอวัยวะเพศของเขาออกจริงๆ เพื่อฉลองวันเกิดครบรอบ 22 ปีบริบูรณ์ ในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2555 เนี่ย มาโอะเขาก็ได้เข้าไปหาคุณหมอนะคะ แล้วก็มีการผ่าตัดอวัยวะเพศแล้วก็หัวนมออก เพื่อส่งเสริมการไร้เพศแล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศนะคะ โดยที่เขาก็ได้มีการเก็บไอ้เจ้าจอนน้อยของเขาเอาไว้กลับมาด้วยนะคะ แล้วก็มาแช่แข็งเอาไว้ เพื่อรอวันที่จะรังสรรค์ผลงานศิลปะจากเจ้าจ้อนน้อยของเขานั่นเองนะคะ โดยตอนแรกนะคะ เขาตั้งใจที่จะเก็บเอาไว้กินเองนะคะ แต่ด้วยความที่มาโอะเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับศิลปิน แล้วก็เป็นเหมือนนักเคลื่อนไหวนะคะ ในท้ายที่สุดเขาก็เปลี่ยนใจนะคะ โดยเขาก็เลยทำการทวิตข้อความเหล่านี้ออกมานะคะ เนื่องจากเขาต้องการที่จะส่งเสริมความไร้เพศ ก็เลยเป็นที่มาของ Twitter ดังกล่าวนี้นะคะ สิ่งที่น่าแปลกใจไปยิ่งกว่าที่มาโอะเขาทวีตนะคะ ก็คือมันดันมีคนที่สนใจอยากจะกินอาหารจากกระปูน้อยของเขาจริงๆนี่แหละค่ะ ที่สำคัญมันมี 5 คนนะคะที่ยอมจ่ายเงินเพื่อจะกินอาหารอันนี้นะคะ แหม ชาวอาทิตย์อุทัยเนี่ยเขามีรสนิยมที่ล้ำลึกจริงๆนะคะ คาดไม่ถึงจริงๆค่ะ และแล้วนะคะในวันที่ผู้คนจะได้ลิ้มลองอาหารอันสุด limited นี้นะคะ ก็มาถึงเมื่อวันที่ 13 เมษายน ปี 2555 นะคะ มาโอะเขาได้จัดงานนะคะ โดยที่เป็นเหมือนงานเลี้ยงอาหารค่ำอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่เปิดให้ผู้คนอื่นๆ นอกจาก 5 คนที่มีการสั่งออเดอร์กับเขาเนี่ยเข้ามาร่วมงานได้ด้วยนะคะ ดังนั้นภายในงานนะคะ จึงมีคนเข้าร่วมงานประมาณ 70 คน โดยที่ 5 คนที่มีการสั่งออเดอร์ และจะได้กินอาหารอันสุดล้ำนี้นะคะ จะต้องมีการลงชื่อหรือว่าลงชื่อในเอกสารนะคะ ว่าจะไม่ทำการเรียกเก็บเงินจากมาโอะถ้าหากว่าพวกเขากินแล้วเกิดมีอาการป่วยเกิดขึ้นนะคะ เมื่อมาโอะมาถึงงานนะคะ เขาก็แปลงร่างกลายเป็นเชฟมาโอะโดยที่เขาได้เริ่มเอาไอ้เจ้าจ้อนน้อยของเขานะคะ มาทำการหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็ทำการปรุงรสแล้วก็ตุ๋นตัวอวัยวะเพศนี้นะคะ หลังจากที่ตุ๋นเสร็จนะคะ เขาก็ได้มีการเสิร์ฟพร้อมกับเห็ดแล้วก็พาสลีย์หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ แหมดูดีไฮโซเชียวนะคะ ในบางจานนะคะเรายังได้เห็น ขนขมอยช้างแมมมอธของมาโอะอยู่ในจานนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแบบลองดูกันชัดๆเนี่ยขนเป็นขนกันเลยนะคะ ดังนั้นแขกที่ได้มาร่วมงาน 5 คนนะคะ ก็ได้มีการกินอาหารที่เชฟมาโอะปรุงเข้าไปจริงๆนะคะ ส่วนแขกที่เหลือนะคะ เนื่องจากไอ้เจ้าจ้อนน้อยมันมีขนาดเล็กแล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ดังนั้นแขกคนอื่นๆที่เหลือนะคะ จึงรับประทานอาหารจากเนื้อจระเข้แล้วก็เนื้อวัวแทนนะคะ เมื่อไปถาม 5 คนที่ได้ชิม อาหารสุดล้ำนะคะ ว่ามันมีรสชาติเป็นยังไงกันนะ ก็ได้คำตอบว่า ไอ้ส่วนของเจ้าดุ้นเนี่ยนะคะที่ มีความยาวนะคะ ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างแข็งนะคะ แล้วก็เหนียวเหมือนกับยางเลยนะคะ ส่วนไอ้เจ้าถุงอัณฑะนะคะที่เชฟมาโอะปรุงนะคะ มันก็จะมีความแข็งแล้วก็เหนียวยิ่งกว่าไอ้เจ้าตัว ดุ้นยาวๆนั้นอีกนะคะ ส่วนลูกอัณฑะนะคะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยมันจะแข็งนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ย มันก็นุ่มกำลังดีนะคะ รสชาติเหมือนปลาเลย ก็ว่ากันไป ซึ่งภายหลังจากที่จบงานนะคะ มาโอะแล้วก็ผู้ช่วยจัดงานอีก 3 คนนะคะก็ถูกทางการญี่ปุ่นนะคะ แจ้งข้อหาจากการเปิดเผยภาพที่ไม่เหมาะสม ถ้าหากพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเนี่ยมีความผิดจริงนะคะ ก็จะทำให้เขาต้องจำคุกถึง 2 ปีแล้วก็ปรับประมาณ 32,000 เยนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าภายหลังหลังจากที่สื่อมวลชนแล้วก็ผู้คนให้ความสนใจลดลงนะคะ ทางมาโอะแล้วก็ผู้ช่วยจัดงานเนี่ยก็โดนยกเลิกข้อหาไปนะคะ เนื่องจากว่าผู้คนที่มามันก็เป็นคนที่สมัครใจที่จะเข้ามากินเองนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้มีการ ยัดเยียดอะไรทั้งนั้นนะคะ มันก็เลยจบกันโดยที่เขาก็โดนยกเลิกข้อหาแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติหลังจากนั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ So Weird โคตรแปลก EP นี้เพื่อนๆว่ามันแปลกกันไหมคะ เราก็คงไม่คิดจินตนาการหรอกนะคะว่าใครจะ คิดจะเอาร่างกายส่วนนั้นที่สำคัญของตัวเองนะคะ มาขายแล้วมันดันมีคนที่อยากกินขึ้นมาจริงๆนะคะสำหรับ So Weird โคตรแปลกนะคะ EP นี้ก็ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากให้เราปรับปรุงตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเรากันมาได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามารับชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้1ครั้งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันสักนิดก็จะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ So Weird โคตรแปลกขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ EP หน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ